สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้น กับผมพี่กระทิงครับ
และน้องหมีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีหุ้น tech ตัวไหนมาเมาท์มอยกันคะพี่กระทิง น้องหมีพร้อมจดแล้วค่ะ
วันนี้จัดให้เลยครับน้องหมี เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่เป็นผู้นำเบื้องหลังความสำเร็จของยุค เอ ไอ และยานยนต์ไฟฟ้า เขาก็คือ Aehr Test Systems หรือในชื่อย่อหุ้นว่า AEHR ครับ
AEHR ชื่อเท่จังเลยค่ะ เขาทำอะไรเหรอคะ อยู่ในห่วงโซ่การผลิตชิปใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับน้องหมี AEHR เป็นผู้ให้บริการโซลูชันการทดสอบและ Burn-in สำหรับชิปเซมิคอนดักเตอร์ครับ พูดง่ายๆ ก็คือก่อนที่ชิปจะถูกนำไปใส่ในรถยนต์ไฟฟ้า หรือเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ มันต้องผ่านการทดสอบสุดโหดก่อน AEHR นี่แหละ คือคนทำเครื่องทดสอบที่ว่า
Burn-in คืออะไรคะพี่กระทิง เหมือนเอาไปเผาเหรอคะ
<laughs> เกือบถูกครับ Burn-in คือการทดสอบชิปภายใต้สภาวะที่เค้นสุดๆ ทั้งอุณหภูมิสูง แรงดันไฟฟ้าสูง เพื่อคัดเอาชิปที่ไม่ทนทาน ที่อาจจะเสียได้ง่ายในช่วงแรก ๆ ออกไปก่อน กระบวนการนี้สำคัญมาก ในการรับประกันคุณภาพและความปลอดภัย โดยเฉพาะในอุปกรณ์ที่พลาดไม่ได้เลยอย่างระบบในรถยนต์ไฟฟ้า หรือโปรเซสเซอร์สำหรับ เอ ไอ ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเอารถไปทดสอบวิ่งในสนามโหดๆก่อนจะเอาออกมาขายจริงใช่ไหมคะ แล้วแบบนี้เขาทำรายได้จากอะไรบ้างคะพี่กระทิง
รายได้เข้ามาจาก สอง ส่วนหลักๆ ครับ น้องหมี หนึ่ง คือการขายระบบทดสอบของเขาเลย เช่น เครื่องตระกูล FoxP และ สอง คือการขายผลิตภัณฑ์สิ้นเปลืองที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเองอย่าง Wafer Pack และ Die Pack ซึ่งโมเดล Business แบบนี้ดีมากเลยนะ เพราะมันสร้างรายได้แบบต่อเนื่อง หรือ Recurring Revenue ลูกค้าซื้อเครื่องไปแล้วก็ต้องกลับมาซื้อของสิ้นเปลืองใช้คู่กันไปเรื่อยๆ ครับ
ว้าว เข้าแล้วออกยากเลยสิคะแบบนี้ แล้วบริษัทนี้เขามีมานานหรือยังคะ
นานมากครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด มีประสบการณ์ในวงการนี้กว่า สี่สิบ ปีเลยนะ ทำให้เขามีพอร์ตสิทธิบัตรในมือแข็งแกร่งมากกว่า ห้าสิบ ฉบับเลยทีเดียว แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่ปีมานี้ คือการกระจายความเสี่ยง จากที่เคยพึ่งพารายได้จากตลาดซิลิคอนคาร์ไบด์สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ หันไปบุกตลาดใหม่ที่โตเร็วมาก ๆ อย่างโปรเซสเซอร์ เอ ไอ และแกลเลียมไนไทรด์ GaN แทนครับ
โอ้โห แบบนี้ต้องมีทีมผู้บริหารที่เก่งมาก ๆ เลยนะคะ ถึงจะปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ขนาดนี้ได้ ใครคือคนขับเคลื่อนเบื้องหลังความสำเร็จนี้คะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ทีมผู้บริหารของ AEHR นี่แหละ คืออีกหนึ่งจุดแข็งสำคัญเลย คนสำคัญที่สุดคือคุณเกนเอริกสันที่เป็น ซี อี โอ ครับ เขามีประสบการณ์โชกโชนจากการเป็นผู้บริหารระดับสูงที่ Agilent และ Verigy ซึ่งเป็นบริษัททดสอบหน่วยความจำขนาดใหญ่มาก่อน ประสบการณ์ของเขาด้านการทดสอบปริมาณมาก ๆ และอ่อนไหวต่อต้นทุนเนี่ย มันตรงกับกลยุทธ์ของ AEHR เป๊ะ ๆ เลยแหละครับ
แล้วคนอื่นล่ะคะ
ก็มีคุณคริสซิลเป็น ซี เอฟ โอ ท่านนี้ก็ไม่ธรรมดา เคยเป็นผู้บริหารการเงินทั้งฝั่งซัพพลายเออร์อุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์แล้วฝั่งบริษัทเซมิคอนดักเตอร์เอง ทำให้เข้าใจระบบการเงินของอุตสาหกรรมนี้ทะลุปรุโปร่ง ส่วนคุณอาดิวเอนจิเนียที่เป็น ซี โอ โอ ก็มีประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ในด้านปฏิบัติการและ supply chain ซึ่งสำคัญมากในการขยายกำลังการผลิตให้ทันความต้องการของลูกค้าครับ และที่ขาดไม่ได้คือคุณเรียโพสเดล ผู้ก่อตั้งบริษัทที่ยังเป็นประธานกรรมการอยู่ ท่านนี้แหละ คือคนที่นำพาองค์กรมาตลอด สี่สิบ กว่าปี
สุดยอด เหมือนรวม Dream Team เลยนะคะ แต่ละคนคือตัวท็อปในสายงานของตัวเองทั้งนั้นเลยอะ
ใช่เลยครับ นี่ไม่ใช่แค่กลุ่มผู้จัดการทั่วไป แต่เป็นกลุ่มคนที่คร่ำหวอดในวงการ มีประสบการณ์ตรงในด้านที่สำคัญต่อความสำเร็จของบริษัททั้งหมดเลย ทั้งการทดสอบปริมาณมาก การเงินในอุตสาหกรรม และการผลิต ซึ่งช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการดำเนินกลยุทธ์ที่ท้าทายของบริษัทได้อย่างมหาศาลเลยครับ
พอรู้ว่าบริษัทดี ทีมบริหารเก่งแล้ว น้องหมียิ่งอยากรู้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันเจ๋งยังไงทำไมถึงบอกว่าทิ้งห่างคู่แข่งขนาดนั้นคะ
ได้เลยครับ มาเจาะลึกกันที่ตัวผลิตภัณฑ์กัน หัวใจหลักของ AEHR ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า FoxP ครับ ซึ่งมันก็มีหลายรุ่นย่อยตามขนาดและความต้องการของลูกค้า ตัวท็อปเลยคือ Fox XP ครับ ตัวนี้เป็นระบบเรือธงสำหรับการผลิตในปริมาณมาก ๆ หรือ High Volume Production จุดเด่นที่สุดของมันคือ สามารถทดสอบแผ่นเวเฟอร์ได้พร้อมกันสูงสุดถึง สิบแปด แผ่นเลยทีเดียวครับ ทำให้เหมาะกับผู้ผลิตชิป SiC หรือ AI ที่ต้องการกำลังการผลิตสูง ๆ ครับ
สิบแปด แผ่นพร้อมกัน เยอะมาก แล้วถ้าลูกค้ายังเป็นรายเล็กๆ หรือเพิ่งเริ่มล่ะคะ
เขาก็มีรุ่นรองลงมาครับ คือ Fox NP ตัวนี้จะเล็กกว่า เหมาะสำหรับช่วงแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือการผลิตล็อตเล็ก ๆ แต่ความเจ๋งของมันคือ มันเข้ากันได้กับรุ่นใหญ่ Fox XP แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับทำให้ลูกค้าย้ายจากขั้นตอนวิจัยไปสู่การผลิตจริงได้แบบสบาย ๆ เลย นอกจากนี้ยังมีรุ่นเล็กสุดคือ Fox CP เป็นแบบทดสอบทีละแผ่น ราคาประหยัด เหมาะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับลูกค้าใหม่ ๆ ครับ
แล้วอะไรคือความลับที่ทำให้เขาทดสอบพร้อมกันได้เยอะขนาดนั้นคะ มันต้องมีเทคโนโลยีพิเศษแน่ ๆ เลย
ถูกต้องครับน้องหมี ความลับนั้นเรียกว่า Wafer Pack Contactor มันคืออุปกรณ์ Contactor แบบเต็มเวเฟอร์ที่เป็นเอกสิทธิ์ของ AEHR เท่านั้น มันทำหน้าที่เหมือนถาดอัจฉริยะที่ช่วยให้ระบบ FoxP สามารถทดสอบและ Burn in Wafer ทั้งแผ่นได้ในครั้งเดียว เทคโนโลยีนี้แหละ คือแกนกลางที่สร้างความได้เปรียบให้บริษัท ซึ่งเขาก็จดสิทธิบัตรไว้หมดแล้ว ทั้งเรื่องการควบคุมอุณหภูมิ การสัมผัสของโพรบต่างๆ นอกจากนี้ยังมี Die Pack Carrier ที่ใช้สำหรับทดสอบชิปที่ถูกตัดออกมาเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้ว ซึ่งก็ทดสอบพร้อมกันได้เป็นพันๆชิ้นเลยครับ
โอ้โห
แล้วเขาทดสอบได้แค่ระดับเวเฟอร์เหรอคะ
ไม่ครับ จากที่เขาไปซื้อกิจการ Incal Technology มาทำให้ตอนนี้ AEHR สามารถทดสอบชิปที่อยู่ในรูปแบบแพ็กเกจสำเร็จรูปได้ด้วย โดยเฉพาะพวกโปรเซสเซอร์ เอ ไอ หรือ จี พี ยู ที่ใช้พลังงานสูงๆ เขามีระบบที่ชื่อว่า Sonoma ซึ่งรองรับชิปที่ใช้พลังงานสูงถึง สองพัน วัตต์ต่อชิ้น มีระบบระบายความร้อนด้วยของเหลวพร้อมสรรพ เหมาะสำหรับชิป เอ ไอ ที่ร้อนจี๋โดยเฉพาะเลยทีเดียวครับ
ฟังดูครบวงจรมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ และนี่นำมาสู่ความได้เปรียบทางเทคนิคที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ AEHR นั่นคือการสร้างต้นทุนในการเปลี่ยนย้าย หรือ switching cost ที่สูงมากให้กับลูกค้า น้องหมีลองนึกภาพตามนะครับ ลูกค้าเริ่มต้นจากการใช้ระบบเล็กๆ อย่าง FoxNP ในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขา พอเขาพัฒนาสูตรการทดสอบอะไรต่างๆ จนลงตัวบนระบบนี้แล้ว และต้องการขยายกำลังผลิตครั้งใหญ่ เขาก็สามารถยกข้อมูลทั้งหมดไปที่ระบบใหญ่ FoxXP ได้ทันทีเลยครับ เพราะมันเข้ากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ แล้วถ้าเขาจะเปลี่ยนใจไปใช้เครื่องของเจ้าอื่นล่ะคะ
นั่นแหละครับปัญหา เขาจะต้องเจอกับต้นทุนมหาศาล ทั้งต้องซื้อเครื่องใหม่ ต้องเสียเวลาทดสอบคุณสมบัติของชิปทั้งหมดใหม่อีกรอบ ซึ่งทำให้การผลิตล่าช้าไปอีก สิ่งนี้มันสร้างโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า Land and Expand ที่แข็งแกร่งมาก คือพอได้ลูกค้ามาหนึ่งรายแล้ว ลูกค้ารายนั้นก็จะอยู่กับ AEHR ไปอีกนาน และมีแนวโน้มจะสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นการ lock in ลูกค้าเข้าสู่ระบบนิเวศของบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพสุดๆ เลยครับ
พี่กระทิงคะ พอเห็นภาพเทคโนโลยีแล้วสุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วลูกค้าจริง ๆ ของ AEHR เนี่ยเขาอยู่ในตลาดไหนกันบ้างคะ ที่บอกว่ากำลังขยายไปตลาดใหม่ ๆ เนี่ย ภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ เรามาดูตลาดเป้าหมายของเขากัน ตอนนี้เขาแบ่งเป็น สอง ส่วนชัดเจนครับ คือตลาดหลักเดิม และตลาดเกิดใหม่ที่กำลังโตระเบิด ตลาดหลักดั้งเดิมของเขาก็คือ ยานยนต์ไฟฟ้า อี วี โดยเฉพาะชิปประเภทซิลิคอนคาร์ไบด์ครับ ตลาดนี้ยังคงเติบโตได้ดี คาดการณ์กันว่าจะโตเฉลี่ยปีละประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ไปจนถึงปี สองพันสามสิบ เลย ซึ่งการเติบโตก็มาจากการใช้ซิลิคอนคาร์ไบด์ในรถยนต์ไฟฟ้า สถานีชาร์จ และโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานต่างๆ นี่แหละครับ
แล้วลูกค้ารายใหญ่ในตลาดนี้คือใครคะ
ลูกค้ารายสำคัญที่สุดของเขาในตลาดนี้คือ onsemi ครับ ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์เซมิคอนดักเตอร์ระดับ Fortune ห้าร้อย ให้กับตลาดยานยนต์เลย ความต้องการความน่าเชื่อถือระดับสูงสุดในรถ อี วี ที่ถ้าชิปเสียแค่นิดเดียวอาจหมายถึงอุบัติเหตุร้ายแรงได้ทำให้ผู้ผลิตต้องทดสอบชิปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโซลูชันของ AEHR ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วตลาดเกิดใหม่ที่พี่กระทิงบอกว่าโตระเบิดล่ะคะ มีอะไรบ้างคะ
นี่แหละครับไฮไลท์
ตลาดเกิดใหม่ที่ AEHR กำลังบุกอย่างหนักก็คือปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และกาเลียมไนไตรด์ครับ บริษัทคาดว่าแค่ตลาดทดสอบโปรเซสเซอร์ เอ ไอ อย่างเดียว ก็มีมูลค่าเกินร้อยล้านดอลลาร์ต่อปีแล้ว ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้จัดส่งระบบ FoxXP ระบบแรกให้กับลูกค้า เอ ไอ และได้รับคำสั่งซื้อเบื้องต้นมาแล้วด้วย ภาพรวมของตลาดทดสอบระดับเวเฟอร์ทั้งหมดที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ และ เอช พี ซี เนี่ยคาดว่าจะโตจาก สองพัน ล้านดอลลาร์ในปี สองพัน ยี่สิบสี่ ไปเป็น สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ภายในปี สองพันสามสิบสาม ถึง สองพันสามสิบสี่ เลยนะครับ
โอ้โห ใหญ่มาก แล้วแกลเลียนไนไทรล่ะคะ
ตลาดแกลเลียมก็โตเร็วไม่แพ้กันครับ คาดว่าจะโตเฉลี่ยปีละ ยี่สิบถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งระบบของ AEHR ก็ถูกออกแบบมาให้รองรับตลาดนี้ด้วยเช่นกันครับ
การที่เขาบุกตลาดใหม่ๆ แบบนี้ มันช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาลูกค้ากลุ่มรถไฟฟ้าอย่างเดียวได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับน้องหมี นี่คือหัวใจของกลยุทธ์เลย ในอดีตเนี่ยรายได้ของบริษัทกระจุกตัวอยู่ในตลาดซิลิคอนคาร์ไบด์มาก ๆ อย่างปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ รายได้จากส่วนนี้คิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งมันเสี่ยงมาก เพราะถ้าอุตสาหกรรมรถ อี วี ชะลอตัว AEHR ก็จะโดนผลกระทบเต็ม ๆ
และตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแค่ไหนแล้วคะ
เปลี่ยนไปเยอะมากแล้วเร็วมากครับ ผู้บริหารเองก็ยอมรับว่าตลาด อี วี ปี สองพันยี่สิบห้า เจอปัญหาจากดอกเบี้ยสูง ทำให้ตลาด SiC ชะลอตัว แต่ AEHR ก็รับมือได้ดีมากครับ ในไตรมาสที่ สาม ของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ล่าสุด บริษัทมีลูกค้ารายใหญ่ สี่ ราย ที่แต่ละรายสร้างรายได้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม และที่น่าทึ่งคือ สาม ใน สี่ รายนั้น มาจากตลาดใหม่คือ เอ ไอ และ แกนครับ
ว้าวพลิกเกมได้เร็วมาก
ใช่ครับ การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนในประมาณการรายได้ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า เลย คาดว่ารายได้จาก SiC จะลดลงเหลือไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม ในขณะที่รายได้จาก Processor เอ ไอ อาจมีสัดส่วนสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่คือการพิสูจน์ว่ากลยุทธ์การกระจายความเสี่ยงของเขาประสบความสำเร็จอย่างงดงามมากครับ มันเปลี่ยนภาพของ AEHR จากการเดิมพันกับวัฏจักรของ อี วี อย่างเดียว ไปสู่บริษัทที่แข็งแกร่ง และเติบโตไปกับหลายเมกะเทรนด์ของโลกพร้อมกันเลยครับ
โอ้โห พี่กระทิงคะ พอฟังกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้แล้ว มาถึงเรื่องสำคัญที่น้องหมีรอคอยเลยค่ะ ตัวเลขจริงๆล่ะคะ ผลประกอบการของเขาเป็นยังไงบ้าง งบไตรมาสล่าสุดนี้ปังขนาดไหนคะ
โอ้โห มาถึงช่วงเวลาของตัวเลขแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าผลประกอบการไตรมาสที่ สาม ของปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ที่ต้องประกาศไปเนี่ย แสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่แข็งแกร่งมากมาก ซึ่งเป็นผลมาจากการขยายไปตลาดใหม่ได้สำเร็จจริง ๆ ครับ
เล่ามาเลยค่ะพี่กระทิง น้องหมีเตรียมเครื่องคิดเลขในใจแล้วค่ะ
มาเริ่มกันที่รายได้สุทธินะครับ หรือว่า net revenue ไตรมาสล่าสุดนี้ทำไปได้ สิบแปดจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ที่น่าทึ่งคือตัวเลขการเติบโตครับ ถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า คิว โอ คิว โตขึ้นถึง สามสิบห้ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับน้องหมี โตแบบก้าวกระโดดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห นี่คือข้อพิสูจน์ชัดๆ เลยนะคะ ว่าตลาดใหม่ที่เข้าไปเนี่ย มันช่วยชดเชยตลาด SiC ที่ชะลอตัวได้จริง ๆ
ถูกต้องครับ แล้วมาดูฝั่งกำไรกันบ้าง ถ้าดูกำไรสุทธิที่ไม่ใช่ non GAAP non GAAP net income นะครับ ไตรมาสนี้ทำได้ สองจุดศูนย์ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นการพลิกกลับจากปีก่อนที่ยังขาดทุนอยู่ และถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าที่กำไร ศูนย์จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ก็ถือว่าโตขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ว้าว รายได้โต กำไรก็โตแรงกว่า แบบนี้เรียกว่า operating leverage ใช่ไหมคะ
ใช่เลย ยิ่งขายได้เยอะขึ้น ความสามารถในการทำกำไรก็ยิ่งดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ยังมีตัวเลขที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกครับ นั่นคือคำสั่งซื้อหรือ bookings ในไตรมาสนี้ทำไปได้ถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ มากกว่า สอง เท่าของไตรมาสก่อนที่ทำได้ เก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์เลยนะ
แต่ว่าอนาคตสดใสมาก อัตราส่วนคำสั่งซื้อต่อรายได้หรือ Book to Bill Ratio ก็ต้องดีมากแน่ ๆ เลย
ดีเยี่ยมเลยครับ อัตราส่วนอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง ซึ่งหมายความว่าบริษัทกำลังมีออเดอร์เข้ามาเร็วกว่าที่รับรู้รายได้ซะอีก ทำให้มูลค่างานในมือหรือ Backlog เพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง ล้านดอลลาร์ ช่วยให้บริษัทมองเห็นรายได้ในอนาคตได้ชัดเจนขึ้นมากครับ
แล้วถ้ามองย้อนหลังไปยาวๆสัก สาม ปีล่ะคะ เขาโตมาตลอดเลยหรือเปล่า
โตมาตลอดครับ แม้จะมีความผันผวนบ้างก็ตาม ถ้าย้อนดูรายได้นะครับ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสอง รายได้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดแปด ล้านดอลลาร์ พอมาปี สองพันยี่สิบสาม โตกระโดดเลยครับ ไปอยู่ที่ หกสิบห้าจุดศูนย์ ล้านดอลลาร์ ซึ่งตอนนั้นได้แรงหนุนจากตลาด SiC สำหรับรถ อี วี เต็มๆ และปีล่าสุดคือปี สองพันยี่สิบสี่ รายได้ก็ยังทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ หกสิบหกจุดสอง ล้านดอลลาร์ครับ ส่วนอัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin ก็แข็งแกร่งและมีเสถียรภาพอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาตลอดครับ
สุดยอดเลยค่ะ เห็นตัวเลขแล้วยิ่งมั่นใจเลยว่าเขามาถูกทางจริง ๆ
หลังจากที่เราเห็นทั้งกลยุทธ์เทคโนโลยีและผลประกอบการที่สุดยอดไปแล้ว อยากให้พี่กระทิงช่วยวิเคราะห์ในเชิงลึกอีกนิดได้ไหมคะว่า จริง ๆ แล้วพลังหรือความได้เปรียบที่ยั่งยืนของ AEHR เนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ มีอะไรที่คู่แข่งลอกเลียนแบบไม่ได้จริง ๆ บ้างคะ
ได้เลยครับน้องหมี เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราจะลองใช้กรอบการวิเคราะห์ที่ชื่อว่า Seven Powers มาช่วยมองกันนะครับ พลังที่ หนึ่ง และแข็งแกร่งที่สุดเลยคือ Cornered Resource หรือทรัพยากรในครอบครองครับ พลังของ AEHR ในข้อนี้ก็คือเทคโนโลยีและสิทธิบัตรกว่า ห้าสิบ ฉบับที่เขาถือครองอยู่นั่นเอง โดยเฉพาะเทคโนโลยี WaferPak และสถาปัตยกรรมของระบบ FOXP ที่ทำให้ทดสอบพร้อมกันเยอะ ๆ ได้ ทรัพย์สินทางปัญญาพวกนี้แหละครับ คือปราการที่แข็งแกร่งที่ทำให้คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยากมากๆ
จริงด้วยค่ะ มีสิทธิบัตรคุ้มครองอยู่แบบนี้ ใครก็เข้ามาทำตามง่ายๆไม่ได้ แล้วพลังที่สองล่ะคะ
พลังที่ สอง ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันครับ คือ switching cost หรือต้นทุนในการเปลี่ยนย้าย อันนี้ก็คือที่เราคุยกันไปเรื่องระบบนิเวศของเขา ที่ลูกค้าเริ่มต้นด้วยระบบเล็ก Fox N P และพอจะขยายการผลิต ก็ถูก lock in ให้ต้องไปต่อที่ระบบใหญ่ Fox X P เพราะมันเข้ากันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์การจะย้ายไปค่ายอื่นกลางคันมันมีต้นทุนและความเสี่ยงสูงเกินไป
เข้าแล้วออกยากจริง ๆ ด้วย แล้วพลังที่ สามล่ะคะ
พลังที่ สาม คือ scale economies หรือการประหยัดจากขนาดครับ แม้ AEHR จะไม่ได้ผลิตชิปเอง แต่เขามอบการประหยัดจากขนาดให้กับลูกค้าของเขาแทน การที่ระบบ Fox X P ทดสอบได้ทีละ สิบแปด แผ่น มันช่วยลดต้นทุนการทดสอบต่อหน่วยให้กับลูกค้าได้อย่างมหาศาล เมื่อเทียบกับคู่แข่ง ยิ่งลูกค้าผลิตเยอะ ก็ยิ่งคุ้มที่จะใช้เครื่องของ AEHR ครับ
เหมือนซื้อเครื่องเดียวทำงานได้เท่ากับเครื่องของคนอื่นหลาย ๆ เครื่องเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ต่อมาพลังที่ สี่ คือ process power หรือพลังจากกระบวนการ โดยประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีทำให้ AEHR มีกระบวนการออกแบบและผลิตระบบที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พลังที่ ห้า คือ counter positioning หรือการวางตำแหน่งสวนทาง คือการที่เขามุ่งเน้นการทดสอบ burn in ตั้งแต่ระดับเวเฟอร์สำหรับการผลิตปริมาณมาก ซึ่งมันสวนทางกับวิธีดั้งเดิมที่มักจะไปทดสอบตอนเป็นชิปสำเร็จรูปแล้วสำหรับตลาดที่ต้องการความน่าเชื่อถือสูงๆ อย่าง SiC และ AI แนวทางของ AEHR มันเหนือกว่ามากครับ
แล้วพลังที่เหลือล่ะคะ
พลังที่ หก คือ branding หรือตราสินค้า อันนี้อาจจะยังไม่แข็งแกร่งในวงกว้าง เพราะคนทั่วไปไม่รู้จัก แต่ในตลาดเฉพาะกลุ่มของเขา AEHR กำลังสร้างชื่อเสียงที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในด้านความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพ การได้ลูกค้ายักษ์ใหญ่อย่าง onsemi หรือการบุกเข้าตลาด AI ได้สำเร็จ ก็ช่วยเสริมแบรนด์ของเขาได้มาก ส่วนพลังสุดท้าย Network Effects หรืออิทธิพลของเครือข่าย อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีครับ เพราะว่าคุณค่าของผลิตภัณฑ์ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามจำนวนผู้ใช้
ว้าว ชัดเจนมากค่ะ สรุปคือ AEHR มีพลังที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่ที่การมีเทคโนโลยีในมือ การสร้างต้นทุนการเปลี่ยนย้ายที่สูง และการวางตำแหน่งธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขายืนหนึ่งในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ นั้นสุดท้ายนี้อยากให้พี่กระทิงช่วยสรุปภาพรวมทั้งหมดหน่อยค่ะ ทั้งโอกาส ความเสี่ยง และมุมมองสำหรับนักลงทุนที่สนใจหุ้นตัวนี้ค่ะ
ได้เลยครับ โอกาสในการเติบโตหลักๆ ก็มาจากการขยายธุรกิจเข้าสู่ตลาด AI และ GaN ที่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของวัฏจักรการเติบโตอีกยาวไกล AEHR อยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ๆ ที่จะคว้าส่วนแบ่งการตลาดนี้ ส่วนความเสี่ยงและความท้าทายก็ยังมีอยู่ครับ เรื่องแรกคือการกระจุกตัวของลูกค้า แม้จะดีขึ้นมากแล้ว ก็ยังพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ไม่กี่รายอยู่ สอง คือความผันผวนของตลาด เพราะอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์มีขึ้นมีลงเป็นปกติ สาม คือความเสี่ยงในการดำเนินงาน คือต้องส่งมอบระบบให้ลูกค้าใหม่ในตลาด เอ ไอ ให้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสุดท้ายคือการแข่งขัน จากคู่แข่งรายใหญ่อย่าง Teradyne และ Advantest ที่มีทั้งเงินทุนและทรัพยากรที่แข็งแกร่งครับ
แล้วมุมมองสำหรับนักลงทุนล่ะคะ
AEHR นำเสนอภาพการลงทุนที่น่าสนใจมาก ในฐานะบริษัทเติบโตสูงที่มีความได้เปรียบทางเทคโนโลยีที่ชัดเจน บริษัทได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้สำเร็จ ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดเดียว และวางตำแหน่งตัวเองให้เติบโตไปกับเมกาเทรนด์ของ เอ ไอ ได้ ความเสี่ยงหลักได้เปลี่ยนจากเรื่องตลาดไปสู่ความสามารถในการดำเนินงาน แต่ด้วยทีมผู้บริหารที่เก่งกาจก็น่าจะรับมือได้ดี แก่นของการลงทุนใน AEHR ตอนนี้ก็คือความสามารถของบริษัทในการชนะใจลูกค้าเซมิคอนดักเตอร์ชั้นนำของโลก ในด้าน เอ ไอ และพลังงานต่อไปเรื่อยๆ ครับ
ชัดเจนครบถ้วนมากเลยค่ะพี่กระทิง วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับหุ้น AEHR ไปเต็มๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีเสมอครับน้องหมี แล้วก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้รายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้นต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
การลงทุนในหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด